มันเล่นเราละ
I could say I never dare to think about you in that way, but I would be lying. And I pretend I'm happy for you when you find some dude to take home.
ไม่ทงไม่ทักมันละ
But I won't deny that in the midst of the crowds and the shapes in the clouds, I don't see nobody but you.
พี่โก้สวัสดีครับ เช็ดหน้าครับแล้วก็เดี๋ยว จะอาบน้ำนอนแล้ว
In my rose tinted dreams, wrinkled silk on my
แวะ มา เซฮายเพื่อนบ้า
sheets, I don't see nobody.
น อยากเจอจังไม่ได้เจอเลย
Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming? Tell me, do you feel the love? Spend the summer of a lifetime with me. Let me take you to the place of your dreams. Tell me,
เปิดมีเมีย เด็กไม่โดน
do you feel the love?
ชอบนะฟังไปฟังมามันเพราะนะ ให้เพลงเก่าๆกลับมาดังอีกอะไรเงี้ยดีจะตาย
I could say I never unzipped those blue Levi's inside my head, but that's far from the truth.
เดี๋ยวจะนอน แล้วอาบน้ำ
Don't know what's come over me.
เสร็จก็นอน แล้ว
It seems like yesterday when I said
อ๋อที่สิ่งที่พี่ฟ้าจะ พูดก็คือ
we'll be friends forever.
เบาเพลงก่อนเอาเบาไว้ปิดดังนั้นอ่ะเดี๋ยวพูดก่อน วันที่ยี่สิบสามเอาเอา วันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ พี่ฟ้าจะมีไปออก เขาเรียกว่า outdoor ที่เป็นงานแบบเป็นงานอีเวนต์อะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถไปเจอกันได้ อยากให้ทุกคนรอติดตามในเพจ Miss Grand Thailand แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าพี่ฟ้าไปทำอะไรที่ไหนเงี้ย ใครอยากเจอตัวจริง อยากมาถ่ายรูปเงี้ยมาได้เลย วันที่สิบเจ็ดจะมีออกรายการแฉด้วยนะคะ น่าจะไปกับพี่แป้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะคะ รายการแฉอีกรอบนึงฝากทุกคนติดตามด้วย รอบนี้เนี่ยน่าจะไปกับน้องชาลอตด้วยนะคะ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบสาม จะเป็นวันที่พวกเราจะไปเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นการเปิดตัวเซรั่มอิงล็อตที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ อยากให้ทุกคนไปมากๆเลย ไปให้กำลังใจพี่ฟ้ากับน้องชาลอตเป็นครั้งแรกที่เราแบบได้ออกอีเวนต์งานคู่ งานแรกที่เป็นอีเวนต์งานคู่เลยนะ อยากให้ไปให้กำลังใจกันเยอะๆ ไปถ่ายรูปไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่าพี่แป้งจะมีของขวัญให้สำหรับแฟนคลับชาวด้อมด้วยที่จะไปดูพวกเราในวันนั้น ใครไปบอกหน่อยสิ คอมเมนต์บอกหน่อย แล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยจะเป็นหมอลำ Rising Star เหมือนเดิม ก็คือ Miss Grand X กับระเบียบวาทศิลป์ เหมือนกับที่เคยจัดเลย แต่ว่ารอบนี้จะยิ่งใหญ่ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์มากกว่าเดิม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ใครที่มาไม่ได้ที่สวนรถไฟ จัดที่เดิมเวลาเดิม ใครมาไม่ได้ พี่ฟ้าอยากให้ไปเข้ากลุ่มปิดใน Miss Grand Thailand ทักไปที่เพจ เพจ Miss Grand Thailand ทักไปที่แชทแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มปิดหมอลำ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์ให้แล้วก็เข้าไป ในกลุ่มปิดเนี่ยจะเป็นการไลฟ์สดที่มันจะติดขอบเวทีเหมือนประหนึ่งว่าดูชัดเสียงแสงสีเสียงทุกอย่างชัดเหมือนว่าเราได้อยู่หน้าเวทีอยู่ติดคอนเสิร์ตเลย และบรรยากาศในการอยู่ในกลุ่มปิดจะเป็นไลฟ์สดทุกคนสามารถคุยกันได้อะไรกันได้นะคะอุ๊ย
เห็นไลฟ์อยู่พอดี
แรงมาก
พอดีว่าเนี่ยแบตหมดไงเราก็เลยแบบว่าจะมาบอกดอมผ่านทางไลฟ์ซะหน่อย
ทำไม บอกเราว่าอะไร
อืมว่าแบบชาวด้อมค่ะเดี๋ยวขอเวลาชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้แบตหมดค่ะแค่นี้
หมายถึงว่าแบตโทรศัพท์หมด
ใช่ค่ะว่าแบตหมดไง
แล้วก็เลยมาบอกให้เรา
อืมใช่เห็นว่าไลฟ์อยู่ไงเมื่อกี้ดูไลฟ์อยู่แล้วพอดีแบบอยู่มันก็ดับไปใช่ปะอืมแล้วยังไม่ได้บอกในด้อมไง อืมจริงๆนะก็เลยแบบว่าเออแวะมาหาแบบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคนดูเยอะแยะเลยอย่างน้อยก็จะต้องมีด้อมเราอยู่ในนี้บ้างล่ะ
ยอม ขอร้องชมพู ขอร้อง
อืม
ยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ
ยังเดี๋ยวเนี่ยจะเดี๋ยวจะไปคีน่าแล้วก็ดูไลฟ์อยู่ไง
ทำไมนอนดึกอะ ไลฟ์ใครไลฟ์
ใช่ของฟ้าไง
เอาเหรอ
อืมจริงๆนะแบตหมดเลยดูจนแบตหมดเลยก็เลยแบบว่าอืมก็นิดนึงแบบสู้ชีวิตเหมือนเหมือนเขาเนี่ยแหละ
สู้ชีวิต พรุ่ง <laughs> บอส
อืม
บอสบอกว่าชมพูรีบกลับ
อ๋อบอสก็มาเหรอ
<laughs> ให้ดูความ ให้ดูความสู้ชีวิตของชมพูค่ะ
พี่ว่าค่ะพอดีว่าแบตหมดค่ะแล้วแบบเราดูไลฟ์เขาอยู่ไงคะ
อืมอืม
อืมแบตหมดปุ๊บเราแบบอ่ะตายละยังไม่ได้บอกในด้อมเลยว่าแบบแบตหมดนะคะอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่ามาบอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปละเดี๋ยวต้องไปคีนหน้าละ
อืม อย่านอนดึกนะ
อืม
อืม อันนี้คือกลับ กลับเลยไหม หรือว่า
อยู่ไปอยู่มาว่าจะไม่กลับละนอนนี่ดีกว่าเนาะอืม
อยู่ <laughs> บอสบอกกลับเดี๋ยวนี้
กลับเดี๋ยวนี้โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
คุณมิวสวัสดีค่ะ กูดไนท์นะสา ว
Good night ค่ะ Good night นะคะทุกคนบ๊ายบาย
อ่ะรู้เรื่องแล้วนะชมพูแบตหมดนะ ทุกคนรอแป๊บหนึ่ง ว้าย
โอเคไปละค่ะบ๊ายบายเดี๋ยว
แบตหมดก็ชาร์จ
เดี๋ยวจะ
บอสบอกว่าแบตหมดก็ชาร์จ
เดี๋ยวเจอกันนะวัน
ดูออก
เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบหกนะ
เละนี่พูดถึงเรื่องรอบหมอลำ มีเซอร์ไพรส์ไหม
มีแน่นอนค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะมันจะมีกลุ่มปิดนะคะเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยู่ได้สี่วันจะเปิดดูแล้วดูอีกดูอีกดูแล้วหรือจะกลับมาดูแล้วดูอีกก็ยังได้เลย
ดูแล้วดูอีกดูอีกดูแล้ว
ใช่ ดู
ไม่เราได้ข่าวว่าเราจะเป็นนางเอกหมอจะ
นักร้องใช่ไหม
ได้เป็นนางเอกหมอลำด้วยใช่ไหม
รับบทรับบทนางถือไมค์เนาะร้องได้ไม่ได้ก็ก็ได้มาลองได้
จริง จริงๆแล้วร้องเพลงได้ไหม
ได้เราก็ร้องพอได้อยู่แต่อาจจะแบบไม่ได้มืออาชีพเท่าฟ้าไงแต่เราก็ร้องได้ให้ร้องคู่กับฟ้าก็ร้องได้นะ
อ่าเพราะฉะนั้น ด้อมชมพู รอดูเลยรอบหมอลำ
อย่าลืมนะคะชาวด้อม สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นอยู่ได้สี่วัน
เออ หรือไปเจอกันหน้างานก็ได้แต่ว่าใครเอาจ่ริงๆอ่ะ
ใช
นี่เดี๋ยวปักหมุดมันปักหมุดได้ไหมอ่ะ พี่ฟ้าปักหมุดได้ปะ อ่ะปักไว้ให้นะคะใครที่อยากจะ เขาเรียกว่า
ติดตามเข้าไปรับชม
ดูเหมือนติดขอบเวทีบางคนเป็นแฟนคลับนางงามอยู่ต่างประเทศไม่สะดวกที่จะมาก็เข้ากลุ่มปิดได้เลยซึ่งกลุ่มปิดง่ายมากกดลิงก์หรือว่าเข้าในเพจ Miss Grand Thailand น่ะก็
ว้ายชาลอตมา ว้าย
เดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้ไปนอนห้องนอกให้
อ้ายตายละ ห้องไม่ต้องฉันจะกลับบ้าน
รอบหมอลำรอบเดี๋ยว
อ่ะต่อต่อต่อ
อันนี้ก่อนรอบหมอลำคือเป็น <laughs> ดูอะไรลืมเลย
เสียศูนย์เลยเสียศูนย์เลย
ใครที่ไม่สะดวกมาสมมติว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าแบบว่าติดงานติดธุระอยากจะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะมาดูแบบติดขอบเวทีแต่ว่ามาไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่
ก็เข้ากลุ่มปิดได้เลยที่เพจ Miss Grand Thailand กดที่ลิงก์ที่พี่ฟ้าปักหมุดให้หรือจะทักไปที่เพจก็ได้พิมพ์คำว่า Miss Grand Thailand ก็ขึ้นแล้วแล้วก็ทักไปที่แชทแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มปิดเท่านั้นเองอย่าแซว่
ใช
เออ
ง่ายมากเลยค่ะกดเข้าไปที่ลิงก์มันจะมีขั้นตอนให้เราได้กดได้ทำตามระบบของมันเลยไม่ยุ่งยากแน่นอน
อืม จริงๆคราวที่แล้วคนแบบอันนี้จะเข้าเยอะมากเลยนะ รอบนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเพราะว่าสี่วันนะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือดูได้สี่วันแล้วมันสามารถย้อนกลับมาดูได้สมมติเราดูจบอะสามารถ เก็บไว้ดูอีกได้
ใช่ชอบตรงไหนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะ
เพราะว่าฟ้าเชื่อว่าจะต้องมีคนอยากย้อนกลับไปดูแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ปะ เซอร์ไพรส์มันเยอะมากรอบเนี้ย
ใช่มันมีมันมีเยอะมากๆจริงๆอ่ะ
มีศิลปินรับเชิญ แล้วก็มีนางงามขึ้นมาร้องเพลงด้วยซึ่งจะเป็นใครนั้น่ทุกคนก็ต้องไปรอลุ้นเอา
ใช ใช่มาในเพลงอะไรบทเพลงอะไรคู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยก็รอติดตามชมได้เลยทั้งหน้างานแล้วก็ในกลุ่มปิดด้วยนะคะ
อืม อืม เข้าแล้วดีมากค่ะ จริงๆเนี่ยพี่ฟ้าจะบอกว่าทั้งกล้องเราใช้กล้องเคนกล้อง dolly ในการถ่ายมันจะชัดมากๆ มันจะชัดมากเหมือนว่าดูเราดูแบบติดขอบเวทีเลย ถามว่าทำไมถึงต้องมีการเก็บเงินเข้ากลุ่มปิด เพราะว่ากล้องที่เราใช้ถ่ายอ่ะมันก็เป็นกล้องอย่างดีด้วย
ใช่ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุน
ใช่แล้วก็บอสก็ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศิลปินเนาะสำหรับหมอลำ Rising Star สามคนเนี่ย เราก็ได้ด้วยคนละ สองหมื่น บาท
อืม
จริงนะคะ ก็เป็นเรียกเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบว่าเป็นการเป็นเขาเรียกอะไรค่าขนมให้พวกเราให้น้องๆด้วยนะคะ
ใช่
ไปที่งานก็สนุกอะใครอยากจะไปเจอที่งานก็ไปได้เลยนะคะ ค่าเข้าแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
วันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
โอ้โห สี่วันนะคะ
สี่วัน
พลาดไม่ได้นะคะทุกคน กดเข้าไปจิ้มไปที่ลิงก์เลยนะคะ ระบบนี้คือ
<laughs> บอสบอกว่า
จิ้มปุ๊บทุกอย่างง่าย
บอสบอกว่าชมพูไม่รีบไปชาร์จแบตเหรอ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรีบไปชาร์จแล้วค่ะ ตายละ แบตหมดนะ ลืมตัวลืมไปเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวจะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวจะต้องไปคลีนหน้าละ
See you ค่ะ
เนาะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
เจอกัน
เจอกัน
พรุ่งนี้ยังไม่ได้กลับใช่ไหม
อ่ะจะกลับวันนี้
อ้าวกลับคืนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนที่หน้าชวนนอนอยู่เนี่ย แต่ว่า เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน
อืม โอเค
อยู่ห้องตรงข้ามนี่เอง
แต่จริงๆมันดึกแล้ว มันไม่ต้องกลับหรอกนอนกับทีน่าก่อนก็ได้กลับพรุ่งนี้เช้า
เนาะ โอเค เนาะ โอเค บ๊ายบายไปละ
สวัสดีค่ะ <laughs> ชาร์ลอตออสติน ไปแล้ว ออกไปข้างนอกแล้ว ตอนแรกคิดว่าน้องกลับคอนโดด้วยซ้ำนึกว่าวันนี้นอนคนเดียวแล้วเหงาแน่ๆ ขอคลีนอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก่อนจะลงไลฟ์นะทุกคน พี่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าจะลงไลฟ์แล้วก็อาบน้ำนอนแล้ว อย่าลืมนะคะ รอบหมอลำวันอาจแจ้งอีกรอบหนึ่ง สิบเจ็ด มีรายการแฉ แล้วก็มีอีเวนต์ของ Grab ด้วยตอนเช้านะคะ แล้วก็ ยี่สิบสาม อีเวนต์ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เปิดตัวเซรั่มติดไปแล้วจริงๆ คือชื่อเซรั่ม Extensive Serum by Wing White แต่พี่ฟ้าติดเรียกว่าเซรั่มอิงล็อตไปแล้ว อิงล็อตละกันจำง่ายๆ เซรั่มอิงล็อต by Wing White นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ที่เซ็นทรัลเวิลด์ เป็นการออกอีเวนต์ของเรา เขาเรียกว่าแพ็คคู่ครั้งแรกเลย อยากเห็นว่าห้างมันจะแตกจริงไหม ห้างแตกมันจะเป็นยังไง ปกติพี่ฟ้าเคยแต่ไปกรี๊ดดาราที่ห้าง แต่ว่าไม่รู้ว่าพอเป็นโมเมนต์ของตัวเองอ่ะมันจะเป็นยังไง อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ แล้วก็พี่แป้งจะมีแจกของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับแฟนคลับที่มาที่งานด้วยนะคะ รวมถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มันจะเป็นโอกาสที่ทุกคนจะได้อยู่ใกล้ ก็เรียกว่าใกล้ชิดนางงาม แล้วก็ หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วกับหมอลำ ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ เอกกับมิสแกรนด์ ใครสะดวกไปที่งานก็ไปได้ ก็ไปได้ หรือว่าใครไม่สะดวกอยู่ต่างประเทศหรือติดงานก็ดูในไลน์กลุ่มปิดได้นะคะ เป็นบรรยากาศการไลฟ์สด สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ดูได้สี่วันแล้วก็เก็บไว้ดูย้อนหลังได้ แต่พี่ฟ้าว่าใครที่ ใครที่มาที่งานอ่ะ ก็สามารถเข้ากลุ่มปิดได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม บางทีภาพที่เราอยู่ที่งานมันก็ไม่ชัดเท่าในกล้อง หรือว่าบางทีแบบงานมันจบไปแล้ว คิดถึงบรรยากาศก็สามารถเก็บไปดูย้อนหลังได้ ฟ้าบอกเลยว่ามีศิลปินรับเชิญที่ทุกคนจะ ไม่คาดคิดว่า อืม มาได้ไงอะ อะไรเงี้ยเลย นะคะ แล้วก็มี นางงามมาร้องเพลงด้วย รอบที่ผ่านๆมาเนี่ย ไม่ได้มีนางงามขึ้นมาร้อง มีแค่ เอ่อ ไม่ได้มีนางงามท่านอื่นขึ้นมาร้อง มีแต่นางงามที่เป็น Rising Star มีฟ้า มีแป้ง แต่ว่ายังเจอพี่ฟ้า เจอแป้งโกะ แล้วก็เจอน้องแนนเหมือนเดิม แล้วก็เจอพี่ๆศิลปินหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เหมือนเดิม แต่ว่ารอบนี้จะมีเพิ่มมากขึ้น อยากให้ทุกคนไปรอลุ้นดูว่ามีใครบ้าง เออ แต่รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็เพลงโชว์นะคะ เราจะเปลี่ยนใหม่หมด จะไม่ได้ร้องเพลงเดิม เซตเดิมเลย จะเปลี่ยนเพลงใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า เก็บไว้ดูได้ แล้วก็ดู สามร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือทั้งหมดเหมาไปเลย สี่วันนะ คิดง่ายๆตกวันละร้อยเอง วันละร้อย เหมือนได้ไปดูหน้างานน่ะ เพราะว่ากล้อง dolly กล้องเครนก็คือชัดอยู่แล้ว อืม บางทีไปดูหน้างานยังไม่ชัดเท่าดูในในกลุ่มปิดเลย ใครที่อยากเข้ากลุ่มปิดนะคะ เห็นลิงก์ด้านล่างไหมที่พี่ฟ้าปักหมุดไว้นี้นะคะ กดลิงก์เข้าไปหรือ ทักไปที่เพจ Miss Grand Thailand ภาษาอังกฤษในเพจ Facebook อะ Miss Grand Thailand แล้วก็ทักแชทไปว่าขอเข้าขอลิงก์เข้ากลุ่มปิดแค่นั้นเอง เปล่าชาลอตถ่ายงานอยู่ข้างหน้านะคะ พี่ฟ้าก็ต้องถ่ายเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเขาว่าจะถ่ายพรุ่งนี้ วันนี้รู้สึกว่ามันแบบ หน้ามันไม่เฟสแล้ว จริง มันจะเป็นศิลปินที่ทุกคนก็จะอายมายังไงอะไรเงี้ย เอฟชุดนอน ใครนอนแล้วฝันดีนะครับ พี่ฟ้าก็ไลฟ์ไป จะนวดให้เหรอ จริงปะ แอบถือมา
นี่ไงมาแล้ว
แอบตกใจเหมือนกันนะ ถือมาอย่างเงี้ยสาว ใจคว่ำหมดตอนแรกอะ ถือมาน่ากลัวมาก อุ้ยจริงป่ะทีน่าจะนวดให้พี่จริงเหรอ
จริงมา
รักว่ะ ขออาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ
เอออาบน้ำเสร็จแล้วค่อยนวด
ชมพูแบตติดแล้วเหรอ ลายมาก แบตติดแล้วเหรอ
เกลียดความมีไฟอะความตั้งไฟ
มันมืดไง เปล่าทีน่าจะไปร้องสาวบางโพ บนเวที
อะไรนะ
กับแรงตี้มันต้องถอน
เออ เดี๋ยวมาเสร็จแล้วเรียกนะ
ได้อะ ทีน่าน่ารักจริง เปิดเพลงเหรอ ก่อนจะลงไลฟ์ เดี๋ยวแปรงฟันเสร็จก็ลงไลฟ์แล้ว เอ้า ไม่เห็นจุด
I could say I never dare to think about you in that way, but I would be lying. And I pretend I'm happy for you when you find some dude to take home. But I won't deny that in the midst of the crowds and the shapes in the clouds, I don't see nobody but you. In my rose tinted dreams, wrinkled silk on my sheets, I don't see nobody but you.
หล่อตลอดเลยอะ
Boy, you got me
อ๋อ อีกเรื่อง หนึ่งที่พี่ฟ้าจะบอก
tied to something. Could say that they saw us coming, tell me. Do you feel the love? Spend the summer or a lifetime with me.
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ อุ๊ย
Your dreams, tell me. Do you feel the love?
ทุกคนคะ เข้าไปก่อนที่จะไปนอนกันนะคะ เข้าไปที่หน้า Facebook พี่ฟ้า จะเห็นที่พี่ฟ้าแชร์ ของอองตวนนะคะ เป็นสินค้าอีกหนึ่งสินค้าที่ตอนนี้พี่ฟ้าจะได้เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนนะไปช่วย support เข้าไปช่วยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ พี่อองตวนปิ่นโตใช่ไหมอองตวนด้วยนะคะ พี่ฟ้าแชร์ไว้หน้า Facebook พี่ฟ้า กาแฟเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนทานทุกวันอยู่แล้วแล้วพี่ฟ้าเชื่อว่าคุณภาพดีมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้น พี่ฟ้าได้เป็นพรีเซนต์หนึ่งในพรีเซนเตอร์หรือว่าเขาเรียกว่าเขาไว้ใจให้เราได้ร่วมในการทำงานกับแบรนด์สินค้ากาแฟของเขาด้วยก็อยากให้ทุกคนเข้าไปช่วยกันสนับสนุนนะคะเข้าไปสั่งซื้อเยอะๆรู้สึกว่าเขาจะมีแคมเปญว่าถ้ายอดถึงตามที่เขาพูดเนี่ยเขาจะให้เป็นอิงล็อตเลยนะ ไปช่วยกันดัน ตอนนี้ยังแค่พี่ฟ้าคนเดียว แต่ถ้าสามารถพลังชาวด้อมอิงล็อตสามารถทำให้ยอดถึงได้ ก็จะเป็นอิงล็อตเป็นพรีเซนเตอร์เลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่ทุกคนแล้ว พี่ฟ้าแชร์ไว้หน้า Facebook พี่ฟ้า เข้าไปกดไลค์ เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปช่วยกันสั่งซื้อให้ยอดมันเยอะๆ เจ้าของแบรนด์เขาก็จะได้แบบชื่นใจ คิดไม่ผิดที่เลือกเราอะไรเงี้ย จะได้เป็นอิงล็อต ตอนนี้ยังแค่พี่ฟ้าคนเดียวนะ ต่อให้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไร คอมเมนต์มากแค่ไหน แต่ว่าถ้าไม่ช่วยกันสั่งซื้อหรือ support แบรนด์เขาอะไรเงี้ย เขาก็จะดูว่า เขาเลือกแล้วเขาจะผิดหวังไหม ก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเออแบบ ถ้าเลือกอิงล็อตมาแล้วจะแบบยอดจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย กาแฟเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนสั่งมาก็ต้องกินอยู่แล้ว สินค้าทุกอย่างที่พี่ฟ้าไลฟ์อะที่ผ่านมาก็คือทุกคนกินอยู่แล้วอะ
I could say I never dare to think about you in that way, but I would be lying. And I pretend I'm happy for you when you find some dude to take home. But I won't deny that in the midst of the crowds and the shakes and the clouds, I don't see nobody but you. In my rose tinted dreams, wrinkled silk on my sheets, I don't see
Nobody หน้าดีจริงอะไรจริงอะดูเอง
Boy, you got me hooked onto something. Could say that they saw us coming, tell
ชาถ่ายงานอยู่ค่ะ น้องถ่ายรีวิวถ่ายของอยู่
Spend the summer of a lifetime with me.
ทุกคนคะพี่ฟ้าลงไลฟ์แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้คุยกัน พี่ฟ้าขึ้นไลฟ์ใหม่ วันนี้ไม่ไหวแล้ว พี่ฟ้าแบบเพลียทำงานมาทั้งวันก็คงจะนอนแล้วนะคะ Good night นะคะ ทุกคนรักทุกคนนะคะ อย่าลืมนะไปที่หน้าเฟซพี่ฟ้านะคะ พี่ฟ้าแชร์ไว้ กาแฟขององตวนปิ่นโตไปช่วยกันนะคะ แล้วอยากหน้าใสแบบพี่ฟ้าก็ต้องใช้เซรั่มอิงล็อตนะรู้ไหม
Don't know what's come over me. It seems like yesterday when I said we'll be friends.
Good night.